บุ๋ม ปนัดดาชนะคดีแล้ว หลังมีชาวเน็ตแซะทำมูลนิธิหากินกับประชาชน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ได้มีชาวเน็ตกล่าวหาบุ๋ม ปนัดดาหากินกับศพซึ่งทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้ฟ้องร้องเรียกความเป็นธรรมและล่าสุดชนะคดีแล้ว โดยได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าจากเหตุการณ์ที่คนกลุ่มหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความและตอบโต้สนทนากันไปมา และกล่าวหาว่าบุ๋มรวมทั้งมูลนิธิหากินกับศพเอาเงินเข้ามูลนิธิโดยที่ไม่ได้แบ่งไว้ถึงพ่อแม่เด็กแต่อย่างใด ทางทีมงานและตัวบุ๋มเองได้เข้าไปอธิบาย และส่งหลักฐานให้เห็นแล้ว แต่ก็ยังไม่จบยังโพสต์ และยืนยันที่จะแสดงความเห็นในลักษณะนี้ต่อไปบุ๋มเลยดำเนินการฟ้องเป็นครั้งแรกในชีวิตเกี่ยวกับหมิ่นประมาทที่ผ่านมา ไม่เคยฟ้องร้องใครยกฟ้อง และให้อภัยเสมอแม้แต่ศาลท่านเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมครั้งนี้ถึงฟ้องได้ทั้งๆที่ผ่านมาเคยโดนด่าแรงกว่านี้แต่ไม่เคยฟ้อง แต่ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของบุคคลส่วนตัวบุ๋มให้อภัยได้แต่ครั้งนี้เกี่ยวกับการทำงานของมูลนิธิ ซึ่งบุ๋มต้องปกป้องมันคือศักดิ์ศรีของทุกคนที่มาทำงานด้วยใจ และเคสนี้เราตามคดีมาตั้งแต่น้องโดนทำร้าย ยังไม่เสียชีวิตทีมงานนั่งเฝ้าหน้าห้อง ICU กับพ่อแม่เด็กจนน้องเสียชีวิตพ่อแม่เด็กอายุไม่เกิน 20 ปีบอกว่าไม่รู้ต้องจัดการยังไงขอให้พวกเรา ช่วยด้วยเราก็ช่วยค่าจัดงานทุกอย่างส่วนใครจะร่วมบุญก็แล้วแต่เหมือนทุกเคสที่ทำกันตลอดมา บุ๋มและมูลนิธิองค์กรทำดีขอขอบคุณทนายเปิ้ลที่ช่วยดูแล และจัดการคดีนี้จนถึงที่สุด ส่วนคำตัดสินเป็นตามที่ทนายเปิ้ลได้โพสต์ หลังจากนี้เลยค่ะวันนี้ศาลได้ตัดสินคดีหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาที่คุณบุ๋ม ปนัดดาฟ้องคุณสมศักดิ์และคุณแววตา โดยมีข้อความในลักษณะสงสัยการรับบริจาคว่าเป็นมิจฉาชีพ และหากินกับศพเอาเงินบริจาคเข้าองค์กร โดยไม่ถึงพ่อแม่เด็กที่เสียชีวิตที่นครนายก ศาลตัดสินนางแววตาจำคุก 1 ปีปรับ 20,000 บาท รับสารภาพลดกึ่งหนึ่งเป็นจำคุก 6 เดือนปรับ 10,000 บาท ไม่เคยรับโทษจำคุกรอลงอาญา 2 ปีปรับ 10,000 บาท นายสมศักดิ์จำคุก 2 ปีปรับ 60,000 บาท รับสารภาพลดกี่งอ1เป็นจำคุก 1 ปีปรับ 30,000 บาท ไม่เคยรับโทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปีปรับ 30,000 บาท และนายสมศักดิ์ได้โพสต์ขอโทษคุณปนัดดา ในโซเชียล คดีอุทาหรณ์ให้คนที่เล่นโซเชียลต้องระมัดระวังการโพสต์และการแสดงความเห็นที่ต้องไม่พาดพิงบุคคลอื่นให้เสียหายคดีนี้ ทั้งคู่ได้สำนึกผิดและขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่กล้าทำผิดแบบนี้อีกต่อไป